ทุกคนคิดว่าจะเป็นยังไงครับ ถ้าสิ่งมีชีวิตเป็นล้านปีที่แล้วเนี่ยกลายเป็น skin ใน Call of Duty ครับ ไม่ต้องคิดให้ยากเลยครับ เพราะว่า skin นี้มาแล้วเว้ยทุกคนโคตรเท่ครับสำหรับ skin นี้ครับ เป็น bundle ที่ชื่อว่าโคดาซอรัสนะครับผมเป็นตัวละครไดโนเสาร์มาเลยครับภายใน bundle ก็จะให้ตัวละครมาครับ ชื่อว่าซิเคิลไม่ค่อยรู้เรื่องสายพันธุ์ไดโนเสาร์ซะเลยดิแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเหมือน raptor นะน่าใช่ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยก็แล้วกันนะครับพี่แกเขาแต่งตัวโคตรไฮเทคอะทุกคนนี่มันไดโนเสาร์หลายล้านปีที่แล้วจริงไหมเนี่ยดูชุดก็ดิหน้าผากปืนที่เขาไฮเทคสุดแล้ว แล้วดูข้างหลังนี่ครับพกอะไรมาด้วยวะเนี่ยน่าจะเป็นตัวอ่อนนะไม่อยากสูญพันธุ์ครับพกตัวอ่อนติดหลังไว้เลย แต่ผมว่ามันน่าจะสูญพันธุ์เร็วกว่าเดิมนะคิดดูดิลงมาเล่นใน Warzone อ่ะทั้งวิ่งทั้งกระโดดทั้งสไลด์ทั้งโดนยิงผมว่าเล่นเสร็จไอตัวข้างหลังเนี่ยน่าจะกลายเป็นสมูทตี้เขย่าอยู่นั่นแหละ แล้วปืนแรกที่ให้มาก็คือ LMG TAQ Eradicator นะครับผม โอ้โห ปืนพี่แกไฮเทคจัดเลยว่ะ แม่งเท่มากอ่ะ เป็นแนวสีทองแดงทองแดงเหล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีไฟวิ่งตามข้างในอยู่ เอ้ยเท่เว้ย อีกปืนนึงจะเป็น Haymaker นะครับ skin ปืนเป็นคล้ายๆเกล็ดของไดโนเสาร์นะ แล้วก็ธีมสีจะเป็นสีทองแดงแดงแล้วก็สีแดงหน่อยนะครับ สวยดี และที่เหลือก็จะเป็นของจุกจิกนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นพวงกุญแจตัวน้อนที่อยู่ข้างหลังนั่นเองครับแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งครับเป็นนามบัตรนะอุ้ยอันนี้เท่ว่ะเหมือนฮาคิราชันเลยทุกคนแบบชวิง <laughs> อีกอันหนึงก็เป็นสติกเกอร์นะครับอันนี้เอ้ยอันนี้สวยถ้าเอาไปติดกับปืนนะน่าจะเท่น่าดูครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นไอคอนนะเป็นการเกิดแก่เจ็บตายของเจ้าไดโนเสาร์นั่นเองตั้งแต่เล็กจนโตเลยแล้วก็ตายแล้วก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยไหนมาลองดู skin กันหน่อยดีกว่าทุกคนว่าสวยขนาดไหนนะเอาจริงผมอย่างชอบเลยว่ะมันดูไฮเทคมากเลยถึงจะเป็นสิ่งมีชีวิตแบบล้านปีที่แล้วแต่อาวุธแกไม่เก่าตามแกเลยครับอาวุธแกไฮเทคแบบไฮเทคจ๋าเลยเท่ชิบหายแต่เอาตรงปืนที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะเว้ย TAQ เนี่ยเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเวลามันยิงมันจะยิงแบบเร็วแล้วค่อยลดความเร็วการยิงลงอะผมไม่ค่อยชอบมันนะมาดูกันว่าเอฟเฟกต์ปืนเนี้ยจะทำให้ผมชอบปืนนี้มากขึ้นไหมนะทุกคนโอ้โหเอฟเฟกต์สุดยอดดู แล้วดูความนิ่งปืนแม่งค่อนข้างนิ่งเลยนะลองดูเอฟเฟกต์ฮะเป็นรอยข่วน <laughs> สวยจัด ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแค่สีอย่างเดียวฮะแต่ว่าเป็นรอยข่วนของแบบ raptor ข่วนอ่ะกูยังสวยอ่ะแล้วเป็นสีอย่างนี้ด้วยสีทองทองแล้วดูกระสุน75นัดครับให้มาเหลือเฟือเราจะลองยิง3ตัวพร้อมกันเลยดีกว่า ปื๊บ1 2 3เอาอยู่ครับ3ตัวในแม็กเดียวคือสบายถ้าแม่นกับผมหน่อยก็อาจจะเหลือกระสุนมากกว่านี้หน่อยนะฮะตอนนี้ผมยังคุมมือไม่ค่อยได้เพิ่งจะเปิดคอมเล่นเลยครับไม่ได้ warm เลยมาดูอีกปืนหนึ่งครับทุกคนเป็น Haymaker นะแล้วก็เป็น skin เกล็ดๆของเจ้า raptor นะก็สวยนะเป็นไอ้นี่อีกแล้วครับเป็นปืนแบรนด์เนมอีกแล้วฮะก็ซิล่าก็แบรนด์เนมไปแล้วนี่เป็นปืนหนังไดโนเสาร์หายากกว่าอีกไหนลองดูเอฟเฟกต์ยิงฮะว่าเป็นไง เป็นรอยข่วนเหมือนกันครับเท่ดี ปับปับปับแล้วผมชอบสะเก็ดไฟที่มันพุ่งๆออกมาว่ะเท่เกิน เฮ้ยทุกคนแล้วได้ยินเสียงปืนป่ะมันจะแบบมีเสียงแบบต่อท้ายแบบ เนี่ยฮะคือเหมือนฟ้าผ่าปึ้งแล้วเหมือนคลื่นอะไรอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวดิ โคตรเท่ผมว่านะผมต้องเริ่มฝึกปืนนี้ให้เล่นโหดๆแล้วครับเพราะว่ามันสวยมากเลยว่ะเวลาจะเอาไปเล่นเราจะได้เอาปืนนี้ไปเล่นกันบ่อยๆนะเมื่อกี้เหมือนเห็นคนแวบๆ46 เมตร ไม่อยู่เนี่ยใครเข้ามาอย่าเข้ามากระสุนเยอะนะกระสุนผมเยอะนะมาดิมาดิมาดิกระสุนผมเยอะนะไม่ต้องมีกระสุนหรอกยิงได้เรื่อยถึงยิงไม่แม่นแต่กูยิงได้เรื่อยๆมาดิสไนเหรอมาดิสไนเหรอนี่แน่ อุ้ยแล้วพอยิงตายเป็นลูกตาด้วยว่ะทุกคน สวยจัด นี่เจอฮาคิราชันนี่ลูกตาโอ้เดี๋ยวโอ้เรียบร้อยตายเลยมัวแต่ดีใจกับลูกตาเอ้ยสวยว่ะเอ้าฝั่งไหนวะมองไม่เห็น อย่าพึ่งนี่แน่มองไม่เห็นเมื่อกี้ ยึด ดูลูกตาหน่อยนี่เอา จะดูลูกตาซะหน่อยแม่งเอ้ยโดนระเบิดตอนแรกคิดว่าจะมีแค่ท่ามีแค่เอฟเฟกต์ยิงเดียวฮะแต่ว่ามีเอฟเฟกต์ตอนตายด้วยมันจะเป็นลูกตาขึ้นมาแล้วก็ฟันชึบชึบอย่างเงี้ยผมชอบตรงที่มันกระสุนเยอะนี่นะทุกคนแต่ว่าก็ยังมีความไม่ชินกับการยิงเร็วแล้วไปช้าแบบเนี้ย ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ฮะต้องฝึกไป นี่ไงสองตัวตายล้วนนู้ สวยจัด โอ้โหโอ้โหไกลๆค่อนข้างยิงไม่ถนัดเลยวะ ใครมันโดดลงมาใครมันโดดลงมาตีเข่าใส่ผมวะ มาเป็นโทนี่จาเลย มีคนแอบเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยว อีกแล้วมุมเดิมเลยไอคนนี้แม่งมุมเดิมเลย เล่นเป็นอยู่ท่าเดียวเรื่องไอ้นาย ล่วงหนึ่งขวามีตัว ล่วงสอง เข้าใกล้ก็ต้อง ปาบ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 นี่ไง <laughs> มันข้างหน้ามีคน ปาบปาบปาบเรียบร้อย ดูดิเอาว่า ผลของ skin สวยครับเราเทพมากตอนนี้ ไม่มีใครหยุดเราอยู่ UAV ปั๊บต่อด้วยคูมิไซ ลองใส่หัวใครสักคนขอคุ้มๆโอ้โหตรงนั้นคุ้มจัดตรงนั้นคุ้มมากเดี๋ยวนะตรงไหนดีวะอ๋อลังเลแล้วกู ตรงนี้แล้วกันอย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่ง เฮ้ยระเบิดเฮ้ยยิบระเบิดแม่งเอ้ยโดนสตันก่อนแล้วมีระเบิดตามอะไรวะน่ะโคตร เดี๋ยวไม่ยอมตายวะผมยิงโดนหัวค่อนข้างเยอะนะเมื่อกี้ ใครมันยืนมองเรียบร้อย <laughs> ยิงแล้วมันสะใจมากเลยพอ skin มันสวยแล้วมันทำให้เราชอบปืนนี้ไปด้วยเลยฮะเราใช้นี่ดีกว่าฮะ มาใส่ไหนได้บ้างเอาตรงนี้เลยครับต้องมีคนไปอยู่แล้วแล้วก็ตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ที่หนึ่งสั่งตึงๆลงนะ อย่ามาหล่นใส่หัวผมก็พอโอเคโอเค โอ้โห คุ้มค่า <laughs> ได้ไปสี่คุ้มจัดเลยว่ะ เรียบร้อยครับชนะทันที โคตรหนุกปืนเรื่องแบบว่ายิงสวยมากเลยฮะมันไม่ได้ยิงดีนะยิงสวย <laughs> เมื่อกี้ถือว่าเป็นการวอร์มไปแล้วก็แล้วกันนะครับสำหรับปืนใหม่ที่เราไม่ค่อยได้แตะเราก็มาเล่นกันในโหมด Resurgence เลยกันแล้วกันนะครับเพื่อในการโชว์เทพสำหรับ skin นี้นะไม่รู้จะได้โชว์เทพป่ะนะ
A few minutes later.
เอาจริงกะจะหนีไปโหมดอื่นนะครับแต่ว่าโหมดอื่นผมหาห้องไม่เจอว่ะคนนี้น่าจะคนเล่นเยอะสุดก็น่าจะเป็น Resurgence ตาเยมนะช่วงนี้นะแล้วก็จริงครับตอนนี้ ping ผมอยู่แค่31เองขอแผงฤทธิ์ ping 30หน่อยดิวะ ขอแผงฤทธิ์ ping 30หน่อยดิวะ มา จะสู้ผมได้ไงครับปืนสวยขนาดนี้แถม ping น้อยลงด้วยปืนนี้เอาจริง time to kill ค่อนข้างช้าครับทุกคนผมเลยไม่ชินกับการคุมมันไงโอ้โหคนเยอะจัดเราลงข้างบนก่อนมั้ง ลงข้างบนก่อนมั้งเพื่อนลงไหนวะเพื่อนมาลงไหนกันวะผมงงทาง มาตอนไหนมาอะไรตอนนี้ใช้ได้หมดครับยกเว้นในปืนเมื่อกี้ ยิงไม่โดนเลยปืนนี้ ต้องปืนนี้เท่านั้นเออล่วงหนึ่งสวยแจมแจม ล่วงอีกหนึ่งไหมอีกหนึ่งสวย ลงไปตืบ ไม่ให้ finish ไม่ให้ชุบหรอกนะ ไม่ให้ชุบหรอกนะตาย เฮ้ยตกกูด้วยแม่งเอ้ยตกใจหมดเลยเพื่อนหมานี่เองแล้วก็ปืนมาสวยๆแจ่มเลย เราไม่ปล่อยไว้เลยครับ finish ให้เพื่อนเลย โอ้ใครวะ มาดิมาดิมาดิเจอผลของ ping 30หน่อยไหมเรามาสิโอ้ยเดี๋ยว วงมาแล้ววงมาแล้วเราขึ้นฝั่งนี้ดีกว่าทุกคนถ้าไปขึ้นฝั่งนั้นน่าจะโดนซ้ายยิง โอเคเราได้เยลลี่สีแดงมาแล้วด้วยแจ่มเลย ล่วงไปดิครับล่วงไปดิครับได้อีกตัวสวยเลยแจ่มเลยครับ เราจะช่วยเพื่อนยังไงเราช่วยไม่ได้แล้วเพื่อน นายต้องรักษาตัวเองเอง ข้างหน้าหนึ่งตัวข้างหน้าหนึ่งตัวสวยเลยใครยิงได้วะนะเมื่อกี้ ล่วงไปเลยล่วงโอ้โหเยอะเยอะเกินเยอะเกินเฮียเยอะเกินกระสุนกู50-70 นัดก็ไม่ไหวหรอกได้ไปกี่ตัวเมื่อกี้ผมไม่รู้ไม่มั่นใจว่าเพื่อนได้หรือเราได้นะเมื่อกี้ เออชุบขึ้นมาชุบขึ้นมาชุบขึ้นมาเร็วเออชุบขึ้นมาเสร็จผมยิงต่อ <laughs> ผมได้คิวครับไอ้น้อง แม่งด่า <laughs> แม่งด่าเลยครับ โอ้เจ็บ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 หนีก่อนหนีก่อนหนีได้หนีก่อนเดี๋ยวหนีได้หนีก่อนหนีได้หนีก่อนหนีได้หนีก่อนวู้ปล่อยเพื่อนตาย
I hope you get res.
ไม่โดนไหม ล่วงไปเลย แล้วกูลงน้ำด้วยว้าโอ้แล้วน้ำตื้นจัด เขาเห็นผมชัวร์ <laughs> น้ำตื้นไปหน่อย แม่งว่ายตามมายิงเลยครับ โอ้โหแล้วจบยั้งเร็วเลยทุกคน เราได้ไป6ตัวนะ ถือว่ายิงกันมันแบบนัวมากเลย แม่งผ่านไปกี่ทีเองวะในการลงมาเล่นยิงเมื่อกี้เนี่ย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ skin นี้นะ เรียกได้ว่าสวยทั้งตัวละครแล้วก็ปืนเลยเว้ย แต่ยิงยากไปหน่อย โอเค ส่วนคลิปนี้ผมไปดีกว่า ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมหน่อย ถ้าคนชอบเยอะเดี๋ยวผมจะซื้อ bundle มารีวิวบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับ กระดิ่งนะอย่าลืม คลิปนี้ไปแล้ว เจอกัน